เคยกินกันย่างก๋วยเตี๋ยวพม่า เมนูเนี้ยตอนนี้เป็นไวรัลขึ้นเต็มฟีดเราเลย วันนี้ก็เลยต้องมาชิมสักหน่อยที่ย่านพาหุรัดนี่เอง ร้านเนี้ยเขาบอกว่าเปิดมา สิบสาม ปีเลยนะ ระหว่างที่เดินมาก็สังเกตเห็นว่ามีพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาทำงานในไทยกันเยอะเลย นี่มาถึงแล้ววันนี้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวพม่าหรือที่เรียกว่าอัปเปียวรสชาติจะคล้ายข้าวฟืนอุ่นของไทยเลย texture ก็จะมีความ creamy ถั่วๆหน่อย พอกินอาหารพม่าเข้าไปก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่า ตอนนี้หลายธุรกิจในไทยมีพี่ๆเพื่อนๆแรงงานต่างชาติมาช่วยทำงานกันเยอะมาก แล้วเราก็สงสัยว่ารัฐเนี่ยเขามีนโยบายในการจัดการยังไง ก็เลยลองไปหาข้อมูลแล้วก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆกัน แล้วล่าสุดกระทรวงแรงงานมีนโยบายในการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวใหม่แล้ว เน้นความโปร่งใสแล้วก็ยั่งยืน เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อไม่ให้คนไทยเนี่ยตกงานและก็ถูกแยกอาชีพไป โดยมีอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยถึง สี่สิบ อาชีพเลยนะ อย่างแม่ค้าหาบเร่ ช่างตัดผม ช่างเสริมสวย มัคคุเทศก์งานนวดไทย ซึ่งถ้าเพื่อนบ้านแรงงานต่างด้าวเนี่ยทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะโดนจับปรับส่งกลับประเทศเลย แล้วที่น่าสนใจนะ กระทรวงแรงงานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบทั่วประเทศจริงๆด้วย เพื่อให้มั่นใจว่านายจ้างและก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แล้วก็แฟร์ทั้งสองฝ่ายด้วย นายจ้างก็มั่นใจได้ว่าแรงงานเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนพี่ๆแรงงานเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าจะไม่ต้องถูกนายจ้างเอาเปรียบ ได้รับสิทธิคุ้มครองเท่าเทียม แล้วนโยบายเนี่ยก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเลย เพื่อจัดระเบียบให้ถูกต้องและก็ตรวจสอบได้ และเพื่อนๆที่เป็นแรงงานทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ถ้ามีปัญหาหรือคำถามสามารถติดต่อได้ที่นี่เลย